อ่าครับอ่าสำหรับแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่ใช้เครื่องซักผ้าอ่าฝาบนนะครับอ่าถ้าเจออาการแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยครับอันนี้ปั่นหมาดนะครับ อ่าปั่นหมาดผ้าไม่หมาดผ้าไม่แห้งนะครับ หรือว่าซักอ่าผ้าก็รู้สึกว่าสกปรกไม่สะอาดเพียงพอนะครับอ่าสาเหตุมันมาจากตัวไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะอันนี้ปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับ เอามือจับยังไม่ไปเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยถ้าผมเอามือจับนะครับถังไม่หมุนเลย เนี่ยครับ เสียงข้างล่างดังนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับให้พ่อบ้านแม่บ้านเข้าไปเช็คดูด้านล่างนะครับเครื่องซักผ้าฝาบนประเภทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออ่าซัมซุง แอล จี ฮิตาชิรุ่นไหนก็ได้ครับที่เป็นฝาบนอ่าที่ใช้สายพานนะครับอาการตัวนี้คือ <coughs> อ่าเบื้องต้นเราต้องอ่าสงสัยว่าเป็นสายพานก่อนนะครับเพราะว่าอาการแบบนี้มันไม่มีที่อื่นนะครับถ้าแกนมันหลวมนะครับอ่าถ้าแกนมันหลวมใบซักมันหลวมอ่า <coughs> มันจะไม่ออกอาการแบบนี้นะครับมันจะซักไปอีกแบบหนึ่งนะครับแรงก็ไม่เหมือนมาต่างกันไปไอ้ตัวนี้ <coughs> เรากดปั่นมาแล้วถังยังไม่หมุนอ่าสามารถเอามือจับได้เลยแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เอานะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ปั่นผ้าไม่แห้งนะครับ ซักผ้าไม่สะอาดนะครับ ดูแล้วมันไม่ไม่ ไม่แรงนะครับไม่มีแรงจะซักไม่มีแรงจะปั่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านล่างกันเลยนะครับผมจะพาแม่บ้านและพ่อบ้านเข้าไปเช็คดูนะครับเพื่อที่จะได้แก้ไขให้ถูกวิธีนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องเอาเครื่องซักผ้านอนลงก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเช็คดูด้านล่างกันเลยนะครับ อ่าเบื้องต้นเรามาเช็คดูสายพานนะครับ <coughs> อ่าสายพานลักษณะแบบนี้นะครับอ่ามันรู้สึกมันบางแล้วครับนะครับ อ่าสายพานหย่อนหรือเปล่าหรือว่าอ่าสายพานมันหมดสภาพหรือเปล่านะครับเราก็เอามือมาจับมูเล่นี่นะครับมูเล่แกนซักก่อนนะครับทีนี้เราก็เอามือมือหมุนนี่นะครับหมุนไอตัวมูเล่ของมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ มันมันจะลื่นไปหมดเลยนะครับนะครับมันลื่นเห็นไหมครับ อ่าเนื่องจากว่าสายพานมันบอบบางมัน หมดสภาพไปแล้วนะครับเนี่ยครับอ่าสาเหตุเป็นที่มันเป็นแบบนี้ได้นะครับ อ่าหนึ่งมันใช้งานมานานสองมันใช้งานหนักนะครับอ่าสำหรับแม่บ้านที่ชอบเอาใส่ผ้าเยอะๆนะครับอ่า เอาเต็มถังเป็นหลักประมาณนี้นะครับมันจะมาทำให้สายพานตัวนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าสึกเร็วนะครับ อันนี้ไม่ถือกับไม่ไม่หย่อนนะครับเนี่ยครับ ถ้าถ้าลักษณะแบบนี้นะไม่หย่อนเลยนะครับนะครับ อ่าเพียงแต่มันบางไปนะครับ มันบางพอมันบางแล้วมันลื่นนะครับ มัน มันจับขอบไอ้มูเล่เนี่ย มันไม่แน่นแล้วนะครับ อ่า วิธีสังเกตของเรา ถ้าเรามาจับแบบเนี้ย อ้าวไม่ยานแล้วนี่ปกติเนี่ย วิธีจับก็ประมาณนี้ก็มันก็ปกติเลยเนี่ย ไม่เห็นมันหย่อนยานเลยประมาณนี้ เราดูไม่ออกเลยครับ มันไม่ยานนะครับเนี่ยไม่หย่อน ตรงนี้ไม่หย่อนแน่ๆครับ เพียงแต่สายพานมันบางพอมันบางปุ๊บเนี่ยครับ มัน <coughs> อ่าไม่จับร่อง <coughs> ตรงนี้ครับ ให้กระชับ มันเลยฟรีครับ หมุนฟรี ทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้ไม่ฟรี มันฟรีตัวนี้ครับ เราจับแบบนี้เรารู้เลยนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้หมุนไม่ได้ แต่ไอ้ตัวนี้หมุนลื่นเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เกิดมาจากสายพานเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่มีแรงซัก เวลาซักผ้าก็ไม่สะอาด เวลาปั่นหมาด ผ้าก็ไม่แห้งนะครับ เนี่ยครับ นี่เราจะถอดออกมาดูเลยนะครับ อ่า วิธีเราเปลี่ยนของมันเราก็ออกแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับ เอาออกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ บ้านๆเลยครับ อ่าเนี่ยครับ อาจจะสังเกตได้มันจะบางนะครับ มันลื่นเลยนะครับเนี่ยครับ มันบางเกินขนาดของมันนะครับ ทีนี้ เราก็ไปหาสายพานมาเปลี่ยนนะครับ อ่า เปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะสังเกตดูว่าอ่ามันหย่อนมันยานหรือเปล่า เราก็ตั้งอ่า น็อตมอเตอร์เนี่ยครับ ให้ขยับให้ได้ขนาดมันก็จะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนสายยางสายพานดูนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าสายพานต้องอ่ามีความหนาได้ขนาดของมันเห็นไหมครับนะครับไอ้ร่องตรงกลางนะครับเขาก็จะอ่าหนาพอสมควรปกติเลยนะครับนี่ครับ อ่าซึ่งต่างจากอ่า <coughs> อันเดิมของมันนะครับ <coughs> มันเล็กเนื่องจากว่ามันโดนงานหนักมันเลยบางไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่าข้างในร่องกลางนะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะแหลมเลยนะครับนะครับนี่ครับ แต่ตัวนี้ของเขายังหนาอยู่นะครับนี่ครับ อ่าข้างในนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอาการแบบนี้ถ้าแม่บ้านเจอนะครับ อ้าวซักผ้าไม่สะอาดเลย เป็นผงซักฟอกติดมาอยู่ด้วยนะครับ ปั่นผ้าก็ไม่มาดไม่รู้เป็นอะไรนะครับอ่าให้พ่อบ้านเช็คดูก่อนนะครับ <coughs> เข้ามาดูคลิปผม <coughs> ลักษณะแบบนี้แล้วมาสังเกตดูแบบนี้แล้วก็แก้ไขตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนสายพานนะครับอ่าหลังจากที่มาเช็คดูระบบของมัน <coughs> มาทำงานได้ปกติครับ เพียงแต่ว่าไม่มีแรง ไม่มีแรง อันนี้เมื่อกี้นะครับ สายพานไม่หย่อนเลยนะครับนะครับ ปกติเลยครับ แต่ว่ามันลื่นนะครับ คือมันเล็กเกินไปนะครับนะครับ มันเล็กเกินไป มันเลยทำให้คอตัวนี้ลื่นนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเลยนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าเราจับดูแบบนี้อ่ามันหย่อนเกินไปแล้วก็ขยับขยับขามอเตอร์ตัวนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปขยับกันเลยนะครับ อ่าบางรุ่นนะครับบางรุ่นอ่าขาล็อกมอเตอร์ตัวนี้นะครับน็อตนะครับมันจะมีสองตัวอ่าถ้าเป็นรุ่นนี้มันมีตัวเดียวนะครับ อย่าให้ตึงเกินไปไม่ได้นะครับถ้าตึงเกินไปมันจะอ่า ทำให้บูชมอเตอร์แล้วก็บูชแกนซักนะครับเบียดนะครับ ให้มันขยับพอประมาณนี้ก่อนนะครับเอาละครับ ถ้าเรามันจะตึงเกินไปเราต้องจับตัวนี้ไว้ให้พอดีประมาณนี้นะครับ อ้าวไม่ลื่นแล้วครับอ่ายังเหลือนิดเดียวอยู่นะครับเนี่ยครับเหลือนิดเดียวนะครับเนี่ยมันยังลื่นได้อยู่นะครับ อ่าต้องขยับออกอีกหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้โอเคครับ นี่แหละครับ อ่าแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าเพราะอันนี้มันบางเกินไปนะครับอาการแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปลองปั่นหมาดดูเลยนะครับว่าอ่า <coughs> มันจะแรงหรือเปล่านะครับเราไปลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอาการของมันนะครับ อ่าเห็นไหมครับไปเร็วเลยนะครับทีนี้ครับ ปกติเลยเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าถ้าแม่บ้านนะครับ เจออาการเครื่องซักผ้านะครับ ฝาบนประเภทนี้นะครับ อ่ามันซักก็ไม่ไม่แรงนะครับ ปั่นหมาดผ้าก็ไม่แห้งนะครับ อ่าให้พ่อบ้านเข้าไปเช็คดู อ่าใต้ถังนะครับ จับดูสายพานมันลื่นหรือเปล่า มันบางหรือเปล่า มันชำรุดหรือเปล่านะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนวิธีตั้งสายพานอ่าวิธีใส่สายพานก็อย่างที่ในคลิปผมนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาแม่เหล็ก วางไว้ก่อนนะครับ เราจะดูข้างในเลยนะครับ อ่ามันขาดตอนจังหวะอ่าเซ็นเซอร์มันขาดนะครับผมก็เลยเอาแม่เหล็กมาแปะไว้ก่อนนะครับ จะดูการทำงานของมันว่ามันมันแรง กว่าปกติหรือเปล่านะครับอ่าเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่เจออาการแบบนี้ อ่าเมื่อกี้มันไปไม่ได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่าชัดเจนนะครับ อ่าถ้าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจนะครับไม่เห็นวิธีการอ่าทำให้ดูนะครับเราก็อาจจะ คิดว่ามันพังนะครับความจริงมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะครับ อ่า ถ้าอยากรู้ว่าอาการของเครื่องซักผ้าเป็นแบบไหนยังไงนะครับเข้าไปดูในคลิปผมได้นะครับอ่าช่องนพดลสีมาลานะครับอ่ามีแนวทางและวิธีการแก้ไขเครื่องซักผ้าให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับได้เข้าไปทำการศึกษากันนะครับอ่าเพื่อที่จะได้แก้ไขอ่าไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมากมายนะครับเราทำเองก็ได้นะครับที่บ้านนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่กดติดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ